สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ทำไมต้องมีเหลี่ยมมีลาย <laughs> เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ บีดจะปลูกทุเรียนนะคะ อันนี้บีดตากแห้งดินเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆดูนะคะ บีดตากแห้งดินจนเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย เป็นผงอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย สีนี้เฉยๆแต่เขาเป็นผงแล้วนะคะ บีดตาก อันนี้คือดินที่บีดเตรียมไว้นะคะ เตรียมมานานมากนะคะ หลายวันพอสมควรเลยจนแบบเห็นไหมคะ ดินเป็นผงแล้วแต่ก่อนดินแฉะๆนะคะ อันนี้เป็นดินลูกรังนะคะ แล้วก็ ปุยมะพร้าว แล้วก็มีดินก้ามปู3อย่างนะคะ ที่บีดผสมเข้าไปเนี่ย บีดจะใส่ปูนขาวนะคะ บีดจะใส่ปูนขาวลงไปสักหน่อยนะคะ บีดไปข้างนอกมานะคะ บีดก็เลยต้องใส่แบบนี้นะคะ บีดจะเอาปูนขาวโรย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 สักหน่อยนึงนะคะ ปรับดินให้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> คิดเองเนาะ ปรับดินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ โรยเข้าไปทั้งๆที่เขาแห้งๆนี่แหละ บีดทำไม่เป็นหรอก นี่ค่ะ แล้วบีดจะทำแบบนี้นะคะคุณเพื่อนๆค่ะ อันนี้ใหญ่ไปเนาะ บีดจะเอากระถางแบบนี้นะคะ วางก้นเขาแบบนี้ อันนี้บีดไม่รู้ว่ากระถางเล็กหรือกระถางใหญ่นะคะ ดูไปดูมาเหมือนจะไม่สมดุลเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร แล้วก็บีดก็จะเอาขวดน้ำเนาะ เอาขวดน้ำวางเลย บีดจะเอาขวดน้ำวาง เพื่อนๆค่ะ เอาขวดน้ำวางเพื่อที่จะมีอากาศเข้านะคะ อากาศเข้าด้านข้างไม่ให้แบบว่าอะไรล่ะ ไม่ให้ ตะกร้าทุเรียนแฉะเนาะ เดี๋ยวบีดขอไปเอา ขวดน้ำอีกก่อนนะคะเพื่อนค่ะ บีดเอาขวดน้ำมาอีกนะ บีดจะใช้ขวดน้ำทั้งหมด ประมาณ8ขวด จะวางเป็นระยะระยะ บีดจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าบีดไม่สะดวก บีดจะวางเป็นระยะแบบนี้นะคะ ให้แบบว่าให้พอดีกัน แล้วบีดก็จะเอาดินนะคะ เอาดินลงเลยเนาะ บีดจะเอาดินล็อกขวดน้ำไว้ก่อนนะเพื่อนๆ คือไปข้างนอกมาแล้วก็ มาปลูกทุเรียนก็เหมือนฝนจะตกนะ เหมือนฝนจะตกเลยทำรีบๆค่ะ ข้างล่างขอเอาปุ๋ยมะพร้าวใส่ เอาดินใส่เยอะไม่ได้ข้างล่างเพราะว่าดินเขาจะหลุดออกเนาะ บีดจะเอาปุ๋ยมะพร้าวใส่บล็อกบล็อกบล็อกไว้แบบนี้เนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ดินผสมกาบเนาะ เขาเรียกกาบเนาะไม่ใช่กะลา ถ้ากะลาต้องเป็นแข็งๆใช่ไหมบีชชอบเรียกผิดอยู่เรื่อยนะ เอาโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนอัดลงไปด้านข้างเลยเนาะ ไม่เป็นไรนะถ้าบีดปลูกได้ต้นใหญ่ๆบีดจะเหมารถ10 ล้อเอ้ยไม่ใช่เหมารถ6 ล้อเอาไปปลูกที่ดินบีดที่ต่างจังหวัดเลยนะคะ ขอให้เป็นจริงเหอะ <laughs> ขอให้เป็นจริงเหอะเพื่อนๆค่ะบีดไม่กลัวหรอกนะ เอาดินใส่ให้ครบก่อนนะเดี๋ยวบีดจะเอาทุเรียนใส่ให้ดูนะคะแล้วบีดจะเอาประมาณนี้นะคะ บีดกะว่าถ้าบีดตั้งต้นเขาจะให้อยู่ประมาณนี้ จะสูงไปหรือจะต่ำไปเพราะว่า บีดจะไม่ให้ต้นเขาลงไปจมนะคะบีดจะให้ต้นเขาลอยๆอยู่ข้างบนสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า เผื่อดินที่มี กาบมะพร้าวยุบลงไปอีกนะคะ ใส่อีกเนาะเพื่อนๆค่ะ บีดจะเหลือตรงช่องกลางไว้นะคะ เอาต้นทุเรียนใส่นะคะ ทีนี้บีดก็จะฉีกต้นทุเรียนลงไปเลยค่ะอันนี้คือการปลูกที่เดานะ เดี๋ยวบีดจะเอากรรไกรตัดกิ่งนี้นะคะตัดรากเขาที่งอๆนี่ออกนะคะ เนี่ยรากคดๆนี่บีดจะตัดออกเลย นี่คือการทดลองนะเพื่อนๆค่ะ บีจะให้ความสำคัญกับรากที่อยู่ด้านข้างขาวๆนี่แต่ว่าตรงกลางนี่บีด เนี่ย เหมือนเป็นรากแก้วบีจะตัดออกเลยค่ะเขาคดๆนี่เนาะ <laughs> เพื่อนๆอย่าว่ากันนะ นี่ค่ะ จะตั้งลงแบบนี้เลยเพื่อนๆค่ะ ตั้งลงแบบนี้เลยเนาะนี่ ทำไมบีต้องเอาสูงขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะบีก็เดาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็บีก็จะตัดแบบนี้ เอาใส่เลยค่ะเพื่อน เอาแบบนี้เอาดินใส่ไปเลยค่ะ ไม่ทันใจเราชอบอะไรเราก็ทำไป อะไรที่คิดว่าปลูกยากแล้วบีก็อยากรู้สึกว่าบีอยากทดลองเข้าใจไหมเพื่อน บีจะบอกว่าบีปลูกไปนี่คือต้นที่สองนะคะ ต้นแรกอ่ะดินจะแฉะกว่านี้ อันนี้ต้นนี้บีตั้งใจว่าจะทำดินแบบนี้เองนะคะจะไม่ให้ดินแฉะค่ะจะเอาขนาดนี้เลย นี่ค่ะ จะให้ดินประมาณนี้แหละ เบื้องต้นบีขอเอาแค่นี้ก่อนเนาะตรงนี้บีจะเอา ทำไมบีถึงไม่เอาดินกบ บีถึงเอากะลามะพร้าวกบเพราะว่าอะไร พูด8ครั้งก็ผิด8ครั้ง ทำไมบีถึงเอากาบมะพร้าวปิดเพราะว่าอะไร เราต้องการให้รากทุเรียนเนี่ยค่ะลอยข้างมาข้างบนเนาะเห็นไหม บีแคะตรงนี้ออกสักนิดนึง อันนี้คือ วิธีทำที่เดาของบีดนะคะอย่าไปคิดมากว่า Beach kk รู้มาจากไหน ไม่รู้หรอกค่ะเดาเอาเข้าใจคำว่าเดาไหมเพื่อน มั่วนะฮะ <laughs> ทำแบบนี้เสร็จใช่ไหมบีจะเอาน้ำรด บีก็จะเอาน้ำรดนะคะ บีจะเอาน้ำรด ขออภัยเพื่อนๆนะ บีจะเอาน้ำรด บีจะลดเฉพาะตรงที่เป็นต้นเขานะคะ ด้านข้างบีดไม่เน้นนะคะ ลดลงไปเลยนี่ข้างล่างเป็นกระถางอยู่แล้วใช่ไหม ขอบนี้ก็เป็นพวกอะไรนะ ขวดพลาสติกเนาะบีจะลดไปประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ3วันเดี๋ยวบีจะมาเขี่ยดูตรงโคนต้นถ้าเขาแห้งมาก บีก็จะมาลด อีก3วันนะคะ บัวนี้ก็ปริมาณน้ำน้อยเองเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมนี่เสร็จแล้วค่ะ ถ้าโตหรือไม่โตยังไงเดี๋ยวบีจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนะคะเดี๋ยวบีจะเขียนป้ายติดไว้ เดี๋ยวบีจะมารวบรวมทั้งกระถางที่บี ถ่ายไว้ก่อนแล้วก็กระถางนี้นะคะว่า ความคืบหน้าของสองกระถางระหว่างดินที่แตกต่างกันที่บีทดลองเนี้ย อันไหนจะโตอันไหนจะไม่โตหรืออันไหนจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ